โดนเลยพี่
อ๋อคุณอยู่ในหมู่บ้าน
ดีๆวันนี้ผมไม่ยุ่งด้วยแหละวันนี้
อ๋อโอเคคุณอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับ นกซี่เหรอฮะ เอามาดู mid lane กันหน่อยครับ stat ครับ creep ตอนนี้ลีน่าครับแน่นอนว่า ถ้าใครเล่นลีน่ากด storm ไม่ได้นี่เสียชาติเกิดครับผมบอกไว้ก่อน นะฮะส่วนโปรซีนก็เป็นทิกทิกนะฮะอุ้ยบนนี้ก็คอแลบโดนแล้วครับเควี้ยงต้นไม้ใส่หลังไปครับ
สติ๊กอีกแล้ว
เดินตีใส่มาทำแมนแต่ว่าโดนปั๊ปปี้ยิงตอดแบบไม่อยู่ครับจากวงนอกอาวาแลนเปิดสะดุดไว้ครับปั๊ปปี้ก็ยิงคอใส่มิลาเรื่อยๆมิลาอยากจะเข้าไปฆ่ามาทำแมนแต่ไม่ได้ฮะแล้วก็ปั๊มขวดเขียวไปครับ ปวดเอาคลีปครับผมยับซอแล้วโอ้โหเงินกระจุยครับ
หาช็อต ครับ ไม่ธรรมดา
โอ้โหแล้วโปกสวนครับแบบนี้จะมาอาร์กติกเบิร์นสปินเนอร์บลัสครับหนึ่งไว้ก่อนฮะ บัฟยังอยู่อีกครึ่งหลอดครับยังพอวิ่งถอยได้ครับเพราะใส่ boost speed ครับเอลเดอร์เทชัน
อืม
ต่างนี้ผมว่าสู้กันไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ
ครับผม ข้างบนนี่แหละ
โอ้โหกระชากใส่ไหลใหญ่ครับสองครั้งครับมาทำว่าแมนเลือดยังเยอะอยู่แล้วฟาดสวนไปใส่คอแลบ คอแลบถอยกลับมาครับเควียงต้นไม้ใส่อีกทีครับมาทำว่าแมน
เมื่อกี้นี้โยนปั๊ปปี้เลยนะฮะ
อุ้ย บอลไลนิ่งดึงมาจังหวะสตันครับผมของนิชาครับไลท์สไตอาเร
โอ้โอ
แล้วสเวนสตันย้ำต่อเคิร์สคาวมาก็สเตนตีหลังไปยาโทโร่เก็บนิชาไปได้ฮะ เฮ้ยวอลเทคดึงตรงกลางมาต่อครับลีน่าครับโดนเอาไปเหยียบรากต่อยที่ทางด้านโดชาโดดิมอนหุบช่วยไว้ครับแล้วมานาหมดครับผมโทโรโต้แลกกับนิชาไปเลยแล้วกันครับยังไงครับนิชานิราครับผมถอยออกได้เปล่าครับเคาะออกวอร์ดไปก่อนตายได้ไหม
ตรงกลางครับ โอ้ มิรา
โอ้ยเกือบครับได้เงินบวกมายับซอเซนที่เคลียร์ไปฮะ
ต้องรอเคลียร์ item นะ
มันไม่ใช่ความอื่นที่น่าเบื่อมันเป็นความอื่นที่แบบอึดอัดนะฮะเขาก็ต้องรอ item key อย่างเดียวครับทั้งสองทีมฮะ
อืม
ไซโคเซดามาตีลูนทิ้งครับ บอลไลนิ่งมาบอลไลนิ่งดึงแล้ววอลเทคดึงไว้
โอ้
RP รวบเลยครับผมจัดการครับนิชา ไม่รอดผมโทโรโต้ขอทวงคืนวัยเด็กซะหน่อยฮะ
อย่างคุ้มเลยตัว skill ช่วงต้นเกมตรงนี้
โดนเซตมาครับผมแต่เปิดวอลคลายวิ่งเข้าใส่จังหวะนี้แบบเมสส่งไปบอลไลนิ่งครับอัดเข้าไปด้านหลังครับล้วงลีน่าไปต่อแต่ลีน่าสไตล์เลบอลเทคสวนมาเหมือนกันต่างคนต่างแรกครับผมจะปาเทอร์ไลท์เข้ามาแล้วอาร์พีมาผมโป้คอมโบกันไปครับผมอัดทางด้านตัวของนีชาตายตามตัวนี้แยบซ้อนหรือเปล่าโทโรโต้ผมขับเงินไปก่อนแล้วก็ถอยออกมาไทนี่ฟาดลงไปใส่คอแรปครับผมและแค่ครับเปิดมาผมทางด้านเชฟชีคครับผมวิ่งไล่กันไปฮะ กะเอยับซอครับจะง้างมาโดนบอลเทคดึงกันไว้ครับปั๊มยิงใส่เข้าไปยับซอตายครับเรียบร้อยคืนหมาเดือด
เจอครับ ไล่
PKB เดินใส่เลย
เอาจริงดิ
PKB ใส่เลยอุ้ยมีตะเคิร์ดทันครับผมแต่มีตะเคิร์ดแป๊บเดียวฮะ ก็สเตนเปิดมาครับ โอ้โหโดนสต็อปไงฮะแล้วก็นิชาครับผมเข้ามาลึกเลยฮะบอลเลนิ่งมาถึงนิชาหรือเปล่าเว้ยปฐมแมนดีดไปแล้วก็ตบในนี้หรือเปล่า
เฮ้ยนิชาอ้อม
RP ครับยังไม่ก่อนก็คอแลบมีสไลด์ครับผม
โอ้สเวนชุบ
ยังไงดีสเวนครับทุบครับผมทุบไปอีกทีบอลเลนิ่งเปิดแบบยิงใส่นิชาดับเบิลคิวของยาโทโร่ผมเก็บปฐมแมนไปก่อนหน้าแล้วตอนนี้ RP เลยหรือเปล่า RP ก็อาจจะไม่คุ้มครับผมเป็นปั๊มปี้นั่นเองยิงเข้าไปสับ2ทีผมขี้พัดนะดวลเหมือนกัน triple kill ของยาโทโร่ครับเข้าแถว2ฮะ ก็
ว่าโดนแน่ครับตรงนี้
เฟิร์สทางด้านไวเวอร์ไม่ลงแหละโอ้โหก็สเตนเอียวดินไปบุบลงไว้ก่อนครับเข้าไปเปิดแนวหลังครับยังไงดีไลแคนบอกว่าไทนี่อยู่ไหนมาให้ฉันกัดทีครับผมบอลเลยนี่ครับกวาดไปอาร์พีจับรวบไปใส่คนเดียวเลยครับแล้วมาทำแมนเข้ามาหวดยับต่อละลายไปครับสเวนครับมาทำแมนมาแล้วปาหินรอบนี้ครับประกอบร่างกันมาพลังแข่งคอมโบกัดแบบระยะไกล8
อื
เมตรคีพันเต็มหลังยับต่อบอลเลนิ่งแล้ววาร์ปกลับมาโทรอนโตฮะสกีว่ากระชากมาใส่บอลเลนิ่งมาย้ำหนึ่งทีสเวนกำลังจะเกิดครับผมจังหวะนี้ยังไงดีครับผมช่วยไปก่อนด้านตัวของฝั่งไทนี่โดนบอลเสกดึงไว้และนี่ครับไลแคนจะเข้าไปวูบไปไม่ทันแล้วครับผมวูบไปไม่ได้ผมมาทำแมนลึกไปยังไงดียาโทโร่ผมสับๆสกีว่ากระชากไปใส่วิ่งวิ่งรันไลแคนรันแล้วใส่ตายครับเรียบร้อยฮะ
ม เอา มีปัญหากับซับทั้งสองทีมเลยครับ
ใช่ครับซับดีทั้งสองทีมผมเป็นจังหวะยังมวยจังหวะ
เปิดไปแล้ว เก็บไม่ได้
อ้าวสไปเดอร์เล็กมาครับผมอ่อนฟอนไปสกีเวอร์แบบรวดเร็วไถเข้าใหญ่เคิร์สคาวแปะลงย้ำตอบไม่ได้เดินครับปั๊มปี้ตายฮะ
โดดครับ เรียบร้อย
ก็สเตนมาแล้วด้วยฮะโอ้โหโดนหลับนานนะบอลเลนิ่งแบบสุดขอบครับผมนึกว่า 10 ล้อมาไม่โดนชนแต่โดนกระชากครับ
สตอม โอ้โห
ยังไงดีเคิร์สคาวระเบิดต่อสับ2ทีหายไปก็ขี้1,200เด้งมายาโทโร่แต่ลีน่าและโดโต้เบสโดต้าครับนิชา
อุ้ย
ปิดมาจังหวะนี้ครับไทนี่เพิ่งแบบเคลี้ยงอะไรไปสักอย่าง BKB เปิดโอโคเอเบรสครับผมการพิซิคอลไปฮะบอลเลนิ่งหนึ่งย้ำต่อครับผมไทนี่บอกขอตีใครดีเจอเบสแลมเข้าไปสเวนตีหน้าสัตว์เรียบร้อยผมมาทำป้าแมนร่วงไปฮะ
5-1
จะไปดันเลนตัวโผล่ครับทางด้านสตอมรอจับมือคุณอยู่ อาเคนลูนด้วยครับแต่ยังไม่เห็นนะไอ้เพลงนี้ของดีสตอมสปิริตแต่สตอมมานี่ผมโทรโต้บอกว่าเอจิสอันนี้ต้องใช้ฮะ ของมันต้องใช้ครับผม และบอลเลนิ่งเปิดมาบอกโทรโต้บอกข้าวจัดครับผมไม่สนใจถ้าลุมนี่อาจจะโดน
อุ้ย ตันลีน่า
เคิร์ดได้ผมแล้วก็ชากไปต่อครับเป็นอีลูชันครับผมจังหวะนี้แล้วเคิร์ดเปิดใส่ลีน่าไปครับ บอลเลนิ่งเปิดมาครับลิฟิต
เอาละฮะต้องถอยหรือเปล่าแบล็กคิงบาร์จากลีน่าช่วยเบรกไว้ให้ครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้แต่อย่างน้อยครับ แบล็กคิงบาร์ต้องรอ cooldown นะครับแลกกับเอจิสกันไปครับตรงนี้ ปักวอลแล้วครับ
โอ้โหบอลและนิ่งเปิดมาจังหวะนี้ครับผมแล้วก็บอลเด็กดึงไว้ครับสกีเวอร์กระชากคอมโบกันไปล้วงข้างเล่นตัวของปากแยบซอดิชาไปหมดเลยครับปาดหมดครับยาโทโร่ฮะ ก็สเตนคุมจัดและตอนนี้ยืนขึงไว้เลยครับอาจจะต้อง buyback ครับทางด้านลีน่าครับผม ตอนนี้ยังไงดีครับ ผมยับไปครับผม เอาแล้วครับบอลและนี่เปิดมาต่อปั๊มปี้ผมต้องการเปิดเดียวดีครับครับกันไว้บอลและนี่หลบทางด้านสตอมไปครับ
โอ้แล้วชาเดนมอน
ยาโทโร่ครับไปอยู่แล้วแปลงร่างมาครับผม
ไลแคนไทนี่
ได้ยินเสียงหรือเปล่าคุณจะได้ยินกลิ่นแห่งความตายและนี่ครับถอยมาก็ชาโดเรียม
ใช่ครับ
หมดแล้วครับก็สเตนครับแต่ยังมีบิงเขียวอยู่ครับผม
โอ้แล้วมี sentry เตรียมไว้แล้วครับมี sentry ไลแคนกล่าวว่าจะมาเนียนๆซิลูเอตหาไม่เจอโดนขวางไปก่อน
อ๋อหมานำร่องไปครับอาริพิน
ยังไล่ตามครับ นิชาโดยสเตอร์แล้วดูครับด้านหลังครับพยายามจะเก็บ2ครับตรงนี้เอาดิสบล็อกขึ้นมาป๊าบจิ้มอีกหนึ่งทีครับผมเสร็จมาเดอร์แมนแลกกันคนละศพครับผม แบ่งกันนะฮะได้เป็น
โอ้โห
support 2ตัวครับ ทีม Secret
เอ๊ะ
เจอ
ปั๊ปปี้พ่นพิษไปกระชากผิดเหลี่ยมนิดนึงครับหุบลงเลยได้บอลเลนิ่งเปิดเข้าใส่โยนินเด้งไปครับผมทนไหวหรือเปล่าปั๊ปปี้ตัวแตกไปเรียบร้อยครับและพีเตอร์เคิร์ดลงมาต่อจังหวะนี้ครับผมใส่ด้านตัวของบอลเลียอาพีรวมมา3ต่อแล้วก็เทอร์ไลไปทางด้านนี้บอลเลนิ่งกวาดโดนยาโทโร่ครับผมเอาต้าคิวครับผมเก็บไปคุณขโมยแลมเพจครับโทรอนโต
อุ้ย พีเตอร์เคิร์
แลมเพจที่ 3ของยาโทโร่สับย้ำต่อแลมเพจครั้งที่3ของทีไอ10ยาโทโร่
มาแล้ว โอ้จังหวะอย่างสวยเลยครับต้องชมไปบอชก้าเลยฮะวินเทอร์ไวเวิร์นครับผมจังหวะแบบยึกยือพยายามจะช่วยฮะ
ครับผม
Secret พยายามจะช่วยกับตันนะตรงนี้ไวเวิร์นครับเปิดจุดเลยฮะลีน่าโดนปาร์ครับแม็กนัสบอกขอต่อเลยกัน
ยาโทโร
สเวนบ่อกว่ามีคนเติมให้นิ่งๆ
แกจะได้กินแห่งความตายแกได้กินแห่งความตายและ
น่าจะ GG เลยฮะ
GG ทีมสปริตครับผมเข้าสู่รอบชิงเจอกับ LGD ครับชนะ Secret ไป 2-1 อู้ Gosh
จนได้ครับทีม Secret แม่พลาดอยู่หลายช็อตเลยครับสำหรับเกมนี้จังหวะเข้าทำนะฮะสุดท้ายนี่เป๊ะกว่าครับเจอ combo ชุดใหญ่ไวเวิร์นแม็กนัส
โอ้โห
โอ้โห
จริงฮะนี้
มาหินได้
โคตรมันครับผม
แตกสลายไปแล้วผมวินเตอร์เคิร์นมาแบบดุดันครับ
โอ้โห